อยากกับมุกทือกูวะ
อ๋อมุงบ่ถึกบ่
มุกทือกันแล้ว
มันเป็นได้มุงบ่ถึกบ่
จะจะช่างเข้าแล้ว ช่างข้าว ช่างข้าวเฮ็ดไว้ มันก็ที่ไป
พอไล่มาแล้วบ่
ว่าสิลงมามื้อนี้
ลงมามื้อนี้อืมเนาะ เราก็ขึ้นไปโดนเติบเลยเนาะ พอยามหนาวซ้ำ <laughs> ฮอดแล้วบ่อันทิศหนึงแล้วขึ้น
ประมาณนั้น
อืม โอ้โห โอ้คักซ้ำสแตลคือบ่นุ่งเสื้อกันยาวแท้บ่หนาวบ่ อืม ได้ได้พิงแดดเนาะ ไวดีเนาะ อืมคำสร้างเพิ่นบ่มุงผิดยัง มุงมาพี่ยังไวเนาะ ผมผมพี่น้องเลยเปิดภาพมากกันเนาะอยู่ที่โรงเรียนบ้านสาวแต๋วเนาะมื้อนี้ ว้าจ้ะ ถือว่าเพิ่น มุงแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยถือว่ากำลังเริ่ม มุงได้หลายเติบแล้ว อ่าจ้ะ ถือว่ามื้อนี้ก็มี พ่อแม่พี่น้องเฮาทางบ้านหนองบางยางก็ลงมาหลาย มื้อนี้ กับทักทายสำบายดีเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องภายในประเทศนอกประเทศ กาขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางเบาถากะบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าทางสามมุกเพิ่นบ่ได้มานำ เพราะว่าทางเพิ่นน่ะ คาเวียกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางบุญ ของพ่อเฒ่า กะจ่อเข้ามาแล้ว ก็ยังเหลือประมาณ เจ็ดแปด มื้อก็ฮอดพ่อแม่พี่น้องเลยเราต้องเตรียมเครื่องเตรียมของ ทางสามมุกเพิ่นก็เลยบ่ได้มานำ มื้อนี้ทางบ่าวถาก็ได้เป็นตัวแทนให้เพิ่น แม่พี่น้องเลย ทางนี้ก็เฮ็ดคนกุ้มอยู่ทางนี้ สวัสดีเด้อพ่อเด้อโดย
อ่าสบายดี
โดยป้าเด้อ ไงเนาะบ่เนาะ มุงแหละนี่ มุงมื้อนี้บ่นี่น่ะ มื้อมื้อนี้บ่นี่
แต่ว่า
โอ้โดย
ตอนแรกก่อนบ่เลยนำมันนี้
โดยโดย เป็นตนแรงบ้านนี่เนาะ
ใครก็ชื่อแล้ว เรา
โอ
แล้วไว้แล้ว
้ โดยโดย
แต่ที่ไหนไปบอกมาอีก
แม่แม่
เร่งเร่งงานเนาะ
เร่งเต็มที่เนาะโอ้ จังว่าสิให้คือพอสร้างว่าดีจักนี่สิเบิดเดือนนี้พอดีแล้วจัก มื้อนี้วันที่สามสิบเนาะ เพิ่นว่าเร่งให้ภายในเดือนนี้ให้มันแล้วอ่ะ
ตอนแรกเดี๋ยวก็เขาว่าจะลองไปไปพูดง่ายคนดิ
โดยเพราะว่านี่นี่นี่เนาะโบกนี่ก็มื้อนี้ก็แล้ว
แล้วแล้วบอก
นี่
เที่ยงพอเที่ยงย่ำยังไงแล้ว
จะว่ามุงหลังคากับมื้อนี้จักว่าหลายเติบจักมันเกือบแล้วเพิ่นบ่จัก ไวดีเนาะ
บุ้งว่านี่ตอนแรก
โดยโดย โอ้
มือไปพุทธิ
โดยงามเนาะพ่อเนาะ ถูกต้องอยู่เนาะ เออแขกแล้วแขกแล้วปะ
ทำนี่แล้ว
โอ้ยทำนี่แล้วมันนี้เนาะ
ใครจับมือ
แม่แม่ อืม โอ้ทางนี้กันเนาะ เพิ่น
เขาย้ายย้ายออก
ตอนนี้กับสมปูนเพราะว่าศีรษะมันนี่พ่อแม่พี่น้องเลย ว่าสาบ อย่างเดียวตัวนี้แหละสาบก็ยังบ่หลายปานใดกับเทพื้นทั้งนอกนี่ ระเบียงนี่ กับใส่ประตูหน้าต่างแล้วก็มุงหลังคาก็แม่นแล้ว บ่ถาเบิ่งนี้บ่เกิน คำสิ เพิ่นบ่พักปีใหม่ก็ ประมาณอยู่ สามสี่มื้อ น่าจะแล้ว เพื่อติดประตูหน้าตรงหน้าต่าง อืมเพิ่นก็เร่งเต็มที่พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ทางใน เอ้าตอนนั้นคือทุบตั้งบ่ เออสบายดีเด้อพ่อเด้อนะ เออ พี่น้องเลย อืมตะตะใจเนาะอันนี้ ไฟเพิ่นงงนี่จ้ะ มื้อนี้ทางหน้านี่แล้วจักมื้อนี้เนาะ ผู้ทับนี่ก็ โดยโดย ทุบดินนี่คือออกเนาะ อืมอืม โอ้ทางภาษาเหมือนกะเร่งเต็มที่ เดี๋ยวพอดีเลย เป๊ะ ไม่เนาะสว่างเนาะผู้สำบายดีเด้อตั้งสว่างโดย โดย
หาก็สิเริ่มมุ่งให้ฟังอยู่บ่
เมื่อวานนี้เพิ่นว่าตอนแรงวานนี้ผู้ตั้งพ่อเฮาเพิ่นถือหมอนเต้าไปใส่เด้นี่
อ่านี่เด้อให้จู
เออ
ไม่
โดย หมอนเต้า ทรงกาแฟ อืม เอาไว้พ่อแม่พี่น้องเลย
อยากโดนนะตาม
เพิ่นก็เพิ่นคักดีดอกอัน เพิ่นเพิ่นคือก็ทางบ่ เพิ่นคือออกจากตรง เออ ข่าวมันบ่นั่นบ่ อืมทรายเพิ่นกัน ยังหลายอยู่อ๋อจะกู้อยู่ เออ บ่อย่างนี้เนาะ โอ้หมอนหมอนเนาะก็เนาะคักก็ดีนี่ อยู่ป่าอยู่ดงเนาะพอเนาะ ถือไป
ไว้หันไปถึงบ้านไปถึงไฟ
แม่นแม่น
มีตั้งไฟรถไม่รอด
โอ้อ้าว ตัวนี้เพิ่นคือจะเอาพอตัวนี้คือออก ตัวแผ่นนั่นนี่
อยากเขาหมดมือถือกูวะ
เออมุงบ่ถึกบ่
หมดมือถือกูแล้ว
มันเป็นได้มุงบ่ถึกบ่
เจ้าเจ้าช่างเข้าแล้ว ข้าวข้าว ช่างข้าวเฮ็ดไว้ เรือที่ไปมุ่งเจ้าที่เฮ็ดปุ๊บเปื่อยเลย
นะ ฮะ เพิ่นมุง
มุงเก็ต
มุง มุงพิษ
มุงเก็ต
อ่า
จ้างเขาคงแจก ซีมุงยังเก็ต
เนาะ
กับหัวไปเกลือ
มานี่ได้ หมอนไม้บัดนี้ เออ
จ้างเขามันเล่นจังซีมุงเก็ต
โดยโดย
จ้าง
มีกำลังพอ คือว่า แรงคิดทางพ่อเพิ่น โอ้ฮ่า พุ่มพวง
Đâu đúng không anh nhá.
พุ่มพวงเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นนี่ก็เห็นทุกมื้อ เพิ่นมาขายของ
คนยังบ่ทันลงมาหลายเนาะ
โอ้ เอาถ้าก็สิเลาะมาเบิ่งทางดังก่อน โอ้ ทางนี้เพิ่นก็ต่อเอา คือว่าทางนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันตัด สิมุงทางหน้าก่อน
เองก็แล้วแล้วก็วาง เขาบอกเองเนาะ
เออ
จากเขาบอกเองเนาะ
อืม
อันนี้มุงที่แรกก็มั่งเองมั่งมุงไหม คนเฮ็ดเองก็มั่งเองเนาะ
เออสั่งเฮ็ดเอง เองบางเองแล้วไปไปมาก
แหม
เพิ่นก็มั่งแก้ใหม่
โอ้
ของเก่าที่ก็เรียกเจ้ามุงจังสี
อืม
มุงเล่นเก่ามันเคยพันเถื่อ
โดยโดย
แต่ปากให้ได้แต่เห็นเหมือนจะได้ปากไปหมด
อืม โดย วันนั้นเนาะ
อะไรเนี่ย
ใหญ่ๆแล้วเพิ่นก็เก่งเนาะประตูเนาะ
โดย ไปเลาะเบิ่งทางนั้นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย
ใส่
เอากันเนาะ
แต่บ้านไหนๆก็ให้ห้องน้
เขา
ตามือตึมกลาง
ตาลูกควาย
เอาในมาเนาะ เครื่องสมุนไพร ตั้งมันกรอบกระแทบเนาะ
หันหูเก่านั่นจะหันหูเก่าก่อน โจโจโจเออหันหูเก่าแน่ บ่มีได้มันเลย จ้ะ
นี่เพิ่นกำลังรดน้ำใส่อยู่ เพราะเพิ่นก็สิเตรียมโบก ฟ้านี่ขึ้นต่อ สาบเรียบร้อย ทางใน ทางสองแถวเพิ่น ลายเพิ่น พี่น้องเอ้ย หนาเด้ โอ้ หนาคักดีนี่ โอ้ทางนี้กันเนาะมาโอ้ยสำบายดีเด้อทางสอบแตวทางเมียบ่ไล่เพิ่น โดย บ่ไล่มาแล้วบ่
ว่าสิลงมามื้อนี้
ลงมามื้อนี้ อืมเนาะ เราก็ขึ้นไปโดนเติบเลยเนาะ พอยามหนาวซ้ำ <laughs> ฮอดแล้วบ่อันทิศหนึงแล้วขึ้น
ประมาณนั้น
อืม โอ้โห โอ้คักซ้ำสแตวคือบ่นุ่งเสื้อกันยาวแท้บ่หนาวบ่
แดดออกเลยเนาะ
อืม แต่ได้พิงแดดเนาะ ไวดีเนาะ อืมคำสร้างเพิ่นบ่มุงพิษยัง มุงมาพี่ยังไวเนาะ คักดีบ้าน แต่ว่าสิได้เอาภายในเดือนนี้มันควรเพิ่นอีดีจักนี่เนาะนี่
สิแล้วแล้วอยู่ดอกเดือน
แม่นเพิ่นก็เร่งให้ทั้งในครูเพิ่นเต็มที่เนาะ นะ
ในครูก็แฮ่งดีใจ
<laughs> แล้วโรงเรียนงามเนาะ
แม่
คักมันยังบานนี่ป้า
ดีใจได้โรงเรียนงามว่ะ
โดย แต่เก่ายามลมไปที่นี่ค่อนกลุ่มกลุ่มนี่เนาะ
บ่ว้าว
เพราะว่ามันเป็นดินทรายเด้
เรื่องควันน่ะบ่ว้าวเรื่องควันน่ะ
อืมถ้างั้นนั้นว่าเจ้านี่ มาสอนอยู่นี่นี่ได้จักปีแล้วเนี่ยสอนอยู่บ้านหนองบึงยางนี่
ปีแล้ว หกปี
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 โอ้ อาก็สอนได้หกปี
โดย
ผู้ผู้หนึ่งได้สะผู้ผู้หนึ่งได้สะ
หากันอยู่ได้สองปี
เมื่อก่อนนี่ครูบ่มีบ่อยู่นี่น่ะ
ก็มีแต่ว่ามาเปลี่ยนกันน่ะนะ
โอ้แบบ
ครูบ้านเดียวเลยนักเรียนเขาก็บ่ย้านแน่
โอ้แบบเพิ่นยุค
ก็เพิ่นสิว่าเอาครูมาบ้านอื่นมาแหละ
อ๋อ
นักเรียนอาจจะเพิ่มแต่ที่การนักเรียนบ่หลาย
อืม
ทางเมืองเพิ่นลงมาก็บ่เกิน สามห้องก็บ่เกินห้าคนแบบนี้นะ
โดย
หลังจากมีครูใหม่มาเลยนักเรียนเขาก็มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ละปีนะ
อ๋อโดยโดย แบบคือเพิ่นยุกย้ายเนาะ
แม่น
ยุกย้ายเอาครูอยู่ในบ้านนี่ไปสอนอยู่บ้านอื่น
แม่น แม่น
เอานอกบ้านมาสอนอยู่ในบ้าน
แม่น
อ๋อ โดยโดย
แต่เพิ่นก็เสียแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เสียแล้ว
โอ้ โดยโดย
เสียปีแล้วนี่
อ๋อ
เพิ่นก็ไปสอนได้ได้ห้าปีอยู่สะพานแก้ว
โอ้ไกลเติบเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย ก็ อดเอาเนาะใกล้สิได้แล้ว
แม่นแม่นโอ้โอ้เอ้ยช็อตนี้อดได้แหละแต่ชำนั้นก็ยังได้แล้วหั่น
เนาะ แม่นประมาณ เนาะสาวแตวประมาณ
เนาะ
สี่ห้า มื้อก็จะว่าแล้วจัก
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นมุงหลังคานี่ก็สาบนี่ก็แล้วมื้อนี้ก็เพิ่นว่า
ก็ ก็ ก็ยังก็ยังโดนอยู่
นี่
เพื่อตกแต่งเด้บ่แม่นเพื่อสิ
โน กับใส่ประตู
พักเรียนสองว่านี้
ประตูหน้าต่างเนาะ
พักเรียนสอง
แม่น
พักเรียนสองว่าแสดงว่าละเอียดนะเพื่อเพิ่น้ทาสีทาหยัง
โอ ทาสีเนาะ
แม่น
เอา แล้วบาดนี้
เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอีกเด้เพิ่นสิสูบมาเรียนอีก
ฉลองเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เพื่อเพิ่นสิฉลองเรียนใหม่
ในครูก็บ่คิดว่าสิได้โรงเรียนใหม่เนาะ
แม่นบ่คิดแหละ
บุญบารมีสาวแตวนี่แฮงแน่นี่
แม่นแม่นก็ก็ได้ย้อนนางนางเจ้าแตว
แม่นคุ้มครองเบิดเลย
ก็ได้ย้อนนำนางแตวก็เออ
โดย
ขอบขอบอกขอบใจกับน้ำน้องแตวแน่
แม่น
คันบ่ได้น้องแตวก็นายครูก็สิบ่ได้โรงเรียนงามดอก
แม่น
เออ ก็ได้
คือสิ
นำน้องแตวแน่ว่า
โดย ทางกันมาในครูนี่อยู่ในอยู่บ้านใกล้ๆนี่บ่
แม่นบ้านแคมทาง
อ๋อ บ้าน บ้านหยังก็
นาโกย
บ้านนาคอยนาคอยโคกใกล้ๆนี่
แม่น
โอ้
แต่เก่าเฮงย่างเอาซะนายครูก็ได้
โดย
บ่เป็นขี่รถ
<laughs> วันนี้ว่าขี่รถมาเนาะ
ไม่มีหมู่แม่นมีหมู่แล้วใครแน่
โดยโดย
ซื้อน้ำมันรถช่วยกันน่ะนะ
แม่แม่ มากะตอนตะบิดกะญาติเนาะบ่น่ะมันอยากเปรี้ยวเนาะป่าเนาะ
แม่น แม่นอันนี้ใครแน่มันแป้นแล้ว
แม่มันมีเฮือนคนด้วยนึง
แต่ โอ้ตะกี้เจอไอ้เจอนายครูมาต้อนแรกๆนั่นโอ้ยบ่กล้ามาได้
โอ โดย
ย่านได้ อันนี้อันโอ้ใครน่ะดีอหลีอันนี้ฮะ
แม่
ทางกว้างแน่
เออมันก็แป้น
ก่อนหอมๆ
แม่แม่
แม่น ตะกี้ปลาหกปลาพี่สังโอ้สุปปี
แม่
เออ
กับหนึ่งมากะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่มาผู้เดียวบ่ได้กล้ามาได้เด้ทางสมุกเราบ่ได้กล้ามาได้สเตเว้ย
บ่กล้าแล้วบ่กล้ามีแต่รับธง มีแต่รับธงได้
แม่น
รับธงเอาบ่กล้าแล้วผู้เดียว
กับ เพิ่นว่าได้ยินบ่ไล่ว่าเว้าคร่าวๆอยู่เมื่อก่อนก็ มีคนอยากลัดจังหยังเอาล่ะเพิ่นว่าอยู่ป่าอยู่หยังแต่นั้นนะ
แม่น แม่นแม่นความจริง
แม่นก็ได้ญาติ
แม่นความจริง
เฮาก็กันไว้เนาะ
แม่นแม่นแม่นความจริงอันนี้หั่น
โดย
เออแม่นความจริง
โดย
เอ้าบ่ได้ยินน่ะเขาว่าว่าปะพันกันเด้เมื่อวานเมื่อซืนนี่เด้
เอ้า
เออ บ่ได้ยินข่าววะ บ่เห็นข่าวนี่เด้ พันกันกลางเว้นละอันเอารถจักรเราในสวน
โอ้
เออ
โหแบบปุ้นปุ้นเอารถจักร
แม่นปุ่นเอารถจักรกลางเว้น
อ้ายจ้ะ
อืม
วันนี้แหละเจ้าของมาให้พันเจ้าของ
แม่นเด็กน้อยซ้ำผู้สาว
โอ้ย
เขาก็ปิดหน้าปิดตากับบ่ฮู้แล้ว
ตุนเด้เนาะ
แล้วอยู่ผู้เดียวเด้เออ
โดย
คือว่าประมาณจักจักเข็มแหละไปเย็บ
อ้า
ถามว่าเจ้าจื้อบ่นาง เราก็ยังบ่ได้เอาคำตอบนะ
โอ้แบบยังบ่สุดมือเนาะ
แม่นแม่น
รถจักรกะเขาเอาไปเลย
เอาไปเลย
โอ้ยเนาะพี่ตุนก็สิแหละ
เออ อยู่ในสวนจ้ำว่าสวนสวนมัน
แม่แม่
เอากลางเว้น
โอ้
โอ้ยเป็นตาย้านนี่เนาะว่า
โดยไปสิได้อยู่บ้านบ่าวทากันตอนนั้นน่ะ แบบ
อืม
ลูกไปแบบเมื่อยขี่รถถีบมานะแม่แบบ
แม่น
ไปลาวรถเว็บไทยให้
แม่น
ลาวซ้ำ
โอ
ลาวไป้บ่พอฮอดเดือน
แม่น
กะเจ้ารัก
ในบ้านคือกันและดาวคือกัน
โดย
ลักในทางในครัวค่ะเอากลางเว้นนี่ก็ได้นักเรียน
อ๋อ โดย
ปีแล้วนี่
โอ
อยู่ในโรง้เรียนอีกโรงเรียนนี่ก็เขาว่าจอดไว้อยู่นอกได้แคมทางเลยปีนี้แล้วอยู่มต้นนะกอยนี่ครูอาจารย์เขาก็อยู่ห้องการพี่แล้วเนาะของนักเรียนบ่ได้ของเวลาเพิ่นประกาศว่ารถมันบ่ให้จอดไว้อยู่นอก
แม่น อ๋อ แม่นๆ เออๆ
ให้จอดไว้อยู่ทางในโรงเรียนบ่มีไผรับผิดชอบอยู่นอกเวลาเสียก็ได้
แม่น แม่น
บัดนี้แล้วจักไผบ่จักบ่สิเลิกเมื่อบ่เห็นรถบ่จักจักไผเอาบ่ฮู้เลยอันนั้นก็แบบไอคือกัน
เนาะ อ๋อ
นี่มอต้นนะกอยนี่ก็เอาแหละ
คือ คือมื้อนี้ยังนั่นบ่ได้ลาวจนโอ้ย
คันหนึ่ง อืม
ให้ก็บ่จักความสิให้นะ
แม่น
หรือเอ้ารถหากะลาวมาหากะขี่ได้เดือนเดียว
บ่ทันได้จบซะติ
บัดนี้ <laughs> ผ่อนผ่อนบัดบ่ได้ขี่รถอีก <laughs> แม่นพอละล่ะบัดนี้
อา พอแล้วล่ะเนาะ แม่น
ถ้าคือเสียแล้วแม่นแล้วแล้วนะเนาะแม่นตามบ่ค่อยทันขโมยเด้
แม่น ใจกันเว้าเรื่องโจรนี่
แม่นๆโอ้ยยาก
แม่น
มื้อนี้รถรางพวกเว็บดอกเว็บไซต์เว็บไอนี่เขาเจ้ายังมัก
แม่นเขามักเขามักอยู่แล้วกลางคืนเขาก็งัด
นี่ ให้เนาะ
กลางเว้นเขาก็ยังลัก
แม่นถ้าคือไปเห็นไปผู้ผู้เดียวยังอันตรายเป็นตาย้าน
แม่น เมื่อวันอาทิตย์นั่นเขาก็ลักไก่อะยิงเอากลางเว้น
อ
ลูกืนั่นเด้ลูกเหียตอบนั่นเด้เอออีบักอันนั้นบักบักไปสั่งสิทธาสีอันนั้นแหละ
ม อืม
เอาเอาไก่เขากลางเว้นนั่นน่ะฮะไปยิงเอาแล้วก็มาเผา
อืม
เผากิน
แหละเลยเนาะตอนนี้เลิกดิ้นเด้
เอาหาทุ่งไว้ไปฝากทุ่งไว้เฮือนนี่เพิ่นบ่เห็นเจ้าของเฮือนว่ะ
อืม โอ้
เออ
พอจังอะคือบ่เห็นทุ่งว่ะ
เออไปถามเจ้าของเฮือนว่าจักไปทางใดว่าถามนางจอยก็นางจอยก็บ่ฮู้ว่าจักไปทางใดเพิ่นว่า
โดยโดย เพิ่นบ่อยู่เนาะ
แม่น
โดย
มีเฮือนงามแล้วก็สบายดอกเฮ็ดหยังก็ได้
แม่น คักกับบัดนี้
เออ
ลมมันหยังก็คายแน่บัดนี้
แม่นแม่น
พอได้ส้นได้หยังเนาะสมมุติคือลมพอจากพายุมาเข้าในก็ยังคายแน่ได้
แม่น ดีใจ ดีใจ คันบ่มาก็จักมื้อใดล่ะสิทับนางเฮียนกับนายครูนั่น
มันนั่นหลอกเบิดเด้เนาะ
แม่นแม่น
ปวกปวกก็กินเบิดนะ
อันนี้สิว่าโอ้ยบุญว่า เอฟ ซี เพิ่นมา
โดย
มาช่วยว่า
อืมเนาะ
คันบ่ได้นางจ้อยโรงเรียนก็คือสิบ่ได้ว่า
โดย มานี่คือสิเพิ่นแล้ววันนี้รุ่นเด่นรุ่นหลอดไปเพิ่นแล้วบัดนี้คือสิทนนี่ดอกบัดนี้
แม่น แม่น
คักแล้วบัดนี้
คักแล้ว ทางใดก็ยินดีนำแล้ว
แม่น
สมเชยนำเด้อดีใจนำเด้อว่า
อืม
ได้โรงเรียนงามดีใจนำเด้อ
เพื่อสิได้ส่ำนี้เนาะ
แม่นแม่น
ถ้าเก็บเงินชาวบ้านนี่เพื่อสิได้ส่ำนี้นะโอ้ย
แม่นโอ้บ่ได้ บ่ได้
หนึ่งมา
แม่น
อยู่ในบ้านก็เป็นบ้านบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
เพราะว่าบ้านก็มีฮอดบ่ร้อยสาวแตว
บ่ฮอด
จัก
ห้าห้าสิบแปด
โอ้ห้าสิบแปดหลังคาหนึ่งเนาะ
ห้าสิบแปด ประชากรก็มีแต่สี่ร้อยปลาย
โอ้
เออ
บ่หลายปานใดซะเนาะนี่
แม่น
โดย
ประชากรก็บ่ได้หลายนะแต่เขามีความสามัคคี
แม่นแม่น
บ้านนี้มีความสามัคคี
บ้านบ้านน้อยนี่ส่วนหลายอยากมีความสามัคคีเด้
แม่นแม่น
บ้านใหญ่นี่ส่วนหลายนี่ มันอยากยากเด้
ยากในว่าเรื่องเศรษฐกิจอะไร
แม่น
ว่าเรื่องทักธุรกิจ
แม่นมันยากเด้มันแข่งขันกันเด้
นี่เด้โรงเรียนบ้านนั่นเด้เขาก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ เขาบ่มาไกลซ้ำคนบ้านน่ะ
อืม
แล้วเพิ่นถามว่าเป็นจั่งใดโรงเรียนลงเมืองยางโอ้ยใกล้สิสำเร็จแล้วเด้อว่า
<laughs>
เออ
โดย
โอ้ว่าดีใจนำเด้อดีใจนำเด้อ
อืมโดยโดย
เออ
คำสั้นกันเนาะ
เออไปไกลยินดีนำเด้อนะ
<laughs> โดย
ดีใจนำเด้อว่า
อืม อยู่โรงเรียนอยู่บ้านนาก้อยก็งามเลยเนาะ
โครงการ
โครงการเฮ็ด
แม่น
แบบเดียวกับบ้านบ่าวถากับโครงการเด้อยู่พุ่นก็ แบบเดียวกันแหละ
อันนี้ คันว่าถ้าโครงการก็จักยามใดหั้นนะ
อืม
มันหลายบ่อนและอีกอย่างหนึ่งก็นักเรียนบ่หลายแล้วก็เพิ่นก็
โดยโดย
อยากช้าแหน่หั้นนะ
แม่น
ทางเพิ่นก็อยากช่วยอยู่แต่ว่าหลักๆแล้วเพิ่นก็เอาอันบ่อนนักเรียนหลายก่อนเพิ่นว่า
อืม โดย
เออ
ถูกต้อง
ทางรัฐก็เพิ่นก็เบิ่งอยู่
โดยโดย
อืม
คือว่ามันหลายบ้านหลายเมืองเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
จักสิไปช่วยทางใดเพิ่นว่า
อ่ะ โดย
เออ
อาซะเริ่มเริ่มไปกันเด้อบัดเด้ออ่ะสำบายดีเด้อสำบายดีเด้อทางสาวแตวโดย
ขอบใจหลายๆ โดย
ใกล้แล้วเนาะ <laughs> พี่น้องเลย อ่ะโอเคสับพ่อแม่พี่น้องในบัดนี้เนาะ ทางหมอตากาสิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางหมอตาพอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องให้หมอตากาสิได้กลับคำว่าสบายดีสบายดี